ค่ะอันเรามาดูเรื่องของช้างกันค่ะ
อืม เรื่องของช้างเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่าช้างมันนอนยังไงคะ
นอนแบบนี้ค่ะบุดบูด
เอ้ย เหรอคะ
ใช่ค่ะลงมา
ขอดูช้างได้ไหมคะคุณ น้องน้องอะไรนะ
น้องอุ่น
น้องอบอุ่นขอดูช้างได้ไหมคะ
ไอ้อ้าวกูช้างค่ะ
ช้างกัดเหรอคะ อ๋อช้างนอนห่มผ้าอย่างนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะเราไม่เกะกันค่ะ เราไม่เกะกันค่ะ
<laughs> ให้น้องน้องอบอุ่นแกะค่ะ
ให้ป๊าป๊าให้ป๊าป๊า
ไม่เอาค่ะ
ดู
ช้างอาจทำร้ายป้าป๊าได้ค่ะ
อ้าวหนูกลัวป๊าป๊าหนูกลัว
ป้าป๊าก็กลัว
อ้าว ไม่ไม่ชิว ป๊าป๊ายองยองนะ
หนึ่งสอง